สวัสดีครับนานาที่ชื่นชอบและรักในการตกปลาทุกๆท่าน วันนี้กลับมาพบกับช่วง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ในการตั้ง ตกแบบไม้ตาย คราวที่แล้วเราตั้งตกแบบไม้ตายให้ทุ่นค่อยๆไหลจมลงไปนะครับ ครั้งนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่องการตั้งตกแบบไม้ตายตะกั่วเบา เราย้อนกลับไปดู ลักษณะของทุ่นในครั้งที่แล้วกันครับ ก็คือ ตะกั่ว จะลงไปแตะที่พื้นนะครับ แล้วก็เราตั้งให้ หางทุ่นโผล่พ้นน้ำ3ข้อสีจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ครั้งนี้เราก็จะมา ตั้งไม้ตายตะกั่วเบากัน ก็คือจะใช้ทุ่นที่เราใช้ ในการตั้งไม้ตายคราวที่แล้วนะครับ เราจะได้เห็นถึงความแตกต่าง ก็ เริ่มด้วยการลูด stopper ลงมานะครับ เพื่อ ใช้ในการตั้งทุ่น เราทิ้ง stopper ตัวบนสุดเอาไว้ เพราะว่าเราตั้งระดับน้ำไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ ในการ ตั้งตกคราวที่แล้ว เราลูดแค่ ตัวบนลงมา1เม็ดแล้วก็ลูดตัวล่างลงมา แล้วก็ค่อยๆเล็มตะกั่วออกนะครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ จน ได้ ลักษณะการจมของทุ่นประมาณนี้ครับ ให้ได้ลักษณะของการ จมของหางทุ่นประมาณปริ่มๆน้ำแบบนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้การตั้งตกแบบไม้ตายตะกั่วเบานะครับ ก็คือข้อดีของมันก็คือลดภาระ น้ำหนักของตะกั่วลงไปได้ จากนั้นก็ ตั้งหาระดับน้ำ แต่คราวนี้เราง่ายแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งไว้แล้ว ก็ ตั้งทุ่นลงไป เมื่อเราตั้งหาระดับน้ำได้แล้วลักษณะของ ทุ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตะกั่วก็ลงไปแตะที่พื้น ตัวหางทุ่นเราตั้งให้โผล่พ้นน้ำ3ข้อสีนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการตั้งทุ่นไม้ตายตะกั่วเบา ก็คือข้อดีก็คือ ลดภาระของน้ำหนักตะกั่วลง ทำให้เวลาปลากินน่ะก็เซนส์ในการ อ่านทุ่นก็จะดีขึ้นนะครับแต่ก็มีหลายคนถามว่าอ้าวถ้างั้นเราก็ตั้ง ตกแบบไม้ตายตะกั่วเบาไปเลยสิ ทำไมต้องมีไม้ตายในแบบแรกที่ให้ทุ่นค่อยๆไหลจม ก็จะบอกอย่างนี้ครับบางครั้งบางสถานการณ์บางหมายนะครับที่น้ำไหล หรือลมแรงคลื่นแรงนะครับก็อาจจะต้องใช้ไม้ตายในแบบแรกเพื่อให้ ตัวน้ำหนักตะกั่วนะครับ คอยถ่วงทุ่นไม่ให้ทุ่นปลิวไปปลิวมาหรือตะกั่วปลิวไปปลิวมาตาม ความแรงของน้ำ หรือคลื่นนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะง่ายหน่อยครับเพราะว่าเราใช้ การตั้งตะกั่วในครั้งที่แล้วนะครับเอามาตั้งต่อเลยเพียงตัดออกนิดนึง ก็ ตั้งไม้ตายตะกั่วเบาได้แล้วครับ ก็นะท่านใดที่ มีข้อแนะนำเพิ่มเติมหรือ อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามและรับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับมีความสุขสนุกกับการตกปลาในวันหยุดนี้และพบกันใหม่กับ A Big Fish Channel ครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ